น่าสิเจอแล้วนี่นะ เหลือรอดสายตาคนอื่นไปได้ยังไงนี่ เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลยค่ะ เป็นหมู่เลย นี่อีกดอกนึงอยู่นี่ โอ้ยพี่พี่อีกสองดอก ว้ายพุ่นเข้าไปข้างในพุ่นก็มี อันนั้นยังไม่ใหญ่นะอันนั้นยังน้อยๆตรงนั้นอันนั้นค่ะนี่นี่นี่เหลืองๆอยู่ตรงนั้นแม่น คือกัน โอ้พี่พี่ ดอกนี้ดอกใหญ่มาก จนบานไหมบ่มีคนมาเห็นไหม นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดตับเต่านะเนี่ย ดูดอกเห็ด ดอกเห็ด ดอกเห็ด เนี่ย เจ็บ เอาสองดอกนี้ก่อน ดอกเห็ด อันนี้สิเป็นข้างบนนี่สิเป็นสีจั่งซี้แต่ว่าข้างล่างสิเป็นจั่งซี้ คล้ายๆเห็ดผึ้งเนาะ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยว สิมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นอยู่นี่ ต้องเก็บต้องเคลียร์ใบไม้ออกดีๆ บ่รู้ว่า รอดสายตาคนอื่นไปได้ยังไงเนาะแต่ว่าก็ดีใจว่า เอามาเจอ เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยคนนี้ก็แม่นนี่นี่แม่นนี่นี่เหลืองๆนี่แม่นเด้อค่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นเบิดนะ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 
เออเราว่าไง โอ้โหเฮาเสื้อมันเดือน มันก็สิเกิดจังได๋เบิดปีถ้าเสื้อมันจะนี่เสื้อมันเดินให้ต่อนี่มั้ย
อืม
น้องยืมด้วยนี่พุ่นน่ะเฒ่า นี่ พุ่นน่ะเสื้อมันเดินนี่นี่ พุ่นน่ะ